ขาหนูอ่ะมันเป็นเม็ดๆหนูก็เลยไม่รู้หรอกว่ามันจะช่วยได้ไหมหนูก็ลองซื้อมา
อืม
ประมาณ3กระปุกแล้วก็ไอตัวอันนี้อันหนึ่ง
นะฮะ
ตอนนั้นนะก็คือแรกๆแต่ตอนนี้ก็คือทานไปเยอะแล้วก็คือตอนนั้นอ่ะทานไปประมาณ3กระปุก3กระปุกค่ะแล้วก็ใช้มักหน้าอันหนึ่งก็คือได้รีวิวอันนี้มาแล้วก็ไปแจกเพราะว่าตอนนั้นจะมีตัวให้ไปแจกด้วยเพราะตอนนี้ปันโลเซ่มีของแจกด้วยไหมอยากให้มี
อ่าฮะ อ่าฮะ อยากให้
เพราะว่าหนูได้แรกใช่หนูได้40,000แรกก็เพราะว่าแจกอันนี้เลย
มีใช่ไหม อือฮึ
40,000แรกที่หนูทำควบคู่กับงานประจำแล้วก็หนูก็ทานตัวนี้แล้วก็ได้รีวิวของตัวเองมาแล้วก็ตอนนี้ดาวอ่ะมีรีวิวของตัวไพเบอร์ด้วยค่ะทุกคนนี่ เวลาไปแจกอ่ะเขาจะถามเราเลยว่าเราทานตัวไหนแล้วเราไปแจกเขาเขาจะถามเลยว่าเราทานไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าดาวก็มีรีวิวตัวเองให้เขาเขาก็จะเอาไปกินนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ดาวไม่ได้ไปขายดาวก็ไปแจกเพราะว่าเรามีรีวิวตัวเองแล้วเรากินแล้วเกิดผลลัพธ์เราก็ไปแจกค่ะทุกคนหลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งค่ะทุกคนพอเขาไปกินแล้วเกิดผลลัพธ์ดาวก็ได้กำไรก็คือตอนนั้นทำควบคู่กับงานประจำดาวทำงานแม่บ้านนะคะทุกคนก็ได้กำไรมาทำอยู่2 เดือนค่ะทุกคนควบคู่กับงานแม่บ้านก็ได้40,000แรกเลย
อืม อืม
พอได้ 40,000แรกก็คิดว่าได้เยอะกว่างานประจำเพราะว่างานประจำก็ได้เดือนหนึ่งก็คือวันละ200-300เดือนหนึ่งก็
อืม
8-9 พันก็ไม่พอตอนนั้นก็คือเป็นหนี้อยู่ประมาณ 70,000ค่ะทุกคนก็